นี่แหละค่ะ ตอนเช้าตื่นมาเปรี้ยวก็มารีดผ้า แล้วก็มาตากผ้าที่เปรี้ยวซักไว้เมื่อคืนนะคะ แล้วเปรี้ยวก็ซักเพิ่มอีกสองเครื่องเนาะค่ะ แล้วก็ผ้าขนหนูเปรี้ยวก็เอาไปปั่นนะคะ ผ้าพวกนี้จะใช้เวลาตากประมาณมื้อหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใช้เครื่องเป่าลมนะคะ ก็จะแห้งไว แต่ก็จะค่อนข้างเปลืองไฟค่ะช่วงนี้ เนี่ยค่ะ เป็นผ้าขนหนูที่เปรี้ยวปั่นไว้เนาะค่ะเนาะ เวลาที่ไฟถูกนะคะ เพราะว่าจะดึงค่าไฟแพงมากนะคะ ผ้าขนหนูพวกนี้ ก็ใช้เวลาปั่นประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
อิหยังพอเฮ็ดเองได้เปรี้ยวก็เฮ็ดนะ ถ้าไปจ้างเขาก็ประมาณ หมดนี่ซักเนาะค่ะ ก็ประมาณ 300 200 300 โครเนอร์นี่แหละค่ะ แล้วแต่ว่าผ้าหลายขนาดใด
สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เปรี้ยวกำลังจะย้ายของนะคะ จะจัดร้านใหม่อะค่ะ <laughs> เดี๋ยวจั่งใดเบิ่งกันนะคะ ว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใด เปรี้ยวเฮ็ดเอง ลองเบิ่งนะคะว่า <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะคะ ว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใด
หลังจากที่เปรี้ยวย้ายร้านมาอยู่นี่เนาะค่ะ เปรี้ยวก็บ่ทันได้คุ้นเคยนะคะ ว่าเปรี้ยวจะจัดแบบใดดีนะคะ ปีหนึ่งที่เปรี้ยวย้ายมาอยู่นี่นะคะ เปรี้ยวก็ลองทั้งหมดสองครั้งค่ะ เปลี่ยนไปตามที่ว่าเราเห็นสมควรนะคะ แต่ครั้งนี้เปรี้ยวมีความรู้สึกว่า อันเตียงนวดลูกค้าอยู่ใกล้หน้าต่าง แล้วเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมา ลูกค้าเปรี้ยวส่วนมากเขามานอนนะคะ นวดแล้วก็นอน แล้วก็พักผ่อนหัวสมองซี้นะคะ เปรี้ยวก็เลยลองจะเลื่อนนะคะ เตียงมาไว้ข้างๆกับฟูกแทนเมื่อก่อนนะคะ ต้องได้มาชมกันเลยนะคะว่าเปรี้ยวจะเฮ็ดแบบใดแหน่ นี่แหละค่ะคืออาชีพนวดแล้วก็งานที่เฮาเฮ็ดในสวีเดนนะคะ ในเมืองนอก คืออิหยังที่เฮาพอเฮ็ดเองได้ เฮาต้องเฮ็ดนะคะ เปรี้ยวก็เฮ็ดเองตลอดเวลานะคะ เปรี้ยวชอบที่จะเฮ็ดอิหยังด้วยตัวเอง เปรี้ยวบ่ค่อยใช้พ่อบ้านให้เฮ็ดให้นะคะ เพราะว่ามันถนัดนะคะ เฮ็ดเองจนชินแล้วนะแม่ค่ะ
เปรี้ยวก็ย้ายไปย้ายมา เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนย้ายเสร็จเนาะค่ะ ว่าจะเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะ เปรี้ยวก็จัดร้านใหม่นะคะท่านผู้ชม ค่ะ ตะกี้เตียงนวดอยู่นี่เนาะค่ะ วันนี้เปรี้ยวก็เลยเอาเตียงนวดออก แล้วก็เอาสินค้ามาใส่ตรงนี้แทนนะคะ เปรี้ยวจัดร้านใหม่ค่ะ <laughs>
เปรี้ยวก็อยากให้มันแบบใกล้หม่องไปล้างมือจั่งซี้นะคะ แต่กี้เปรี้ยวจะมีเตียงนวดอยู่พุ้น บัดนี้เปรี้ยวย้ายมาไว้ใกล้ๆ กันนะคะ เวลาเปรี้ยวไปล้างมือจั่งซี้นะคะ มันย่างไกลกว่าสิกลับมาจั่งซี้นะคะ ก็ย้านเสียเวลาลูกค้านั่นแหมค่ะ นี่แหละค่ะ คืออาชีพเปรี้ยวเนาะค่ะ อาชีพนวดนะคะ เปรี้ยวก็เฮ็ดผู้เดียวค่ะ ก็มีเตียง พื้นอยู่หม่องหั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เตียงนวดเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ บ่ได้มีอิหยังเลิศหรูดอกค่ะ ก็พู้นหม่องล้างมือ ก็สินค้าที่ใช้ในร้านนั่นล่ะค่ะ ก็บ่ได้มีอิหยังเลิศหรูดอกค่ะ ก็เฮ็ดไป นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันที่เปรี้ยวตื่นแต่เช้านะคะ เปรี้ยวตื่นมาตั้งแต่ตี 3 อิหยังคือตื่นเช้าแท้ ตื่นมาซักผ้าค่ะ แล้วบัดนี้นอนบ่หลับ ก็เลยลุกเลยซักผ้าเฮ็ดกับข้าว ตี 3 ครึ่งนะคะ แล้วก็รีดผ้า แล้วก็โทรไปคุยกับเฒ่าแม่ ช่วงนี้ค่าน้ำค่าไฟแพงนะคะ แล้วก็ร้านเปรี้ยวนี่จะมีผ้าจั่งซี้นะคะ ผ้าขนหนู ผ้าหยัง ต้องเอาไปเก็บไปซักอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าร้านที่เปรี้ยวมีเนี่ย บ่สามารถซักผ้าอยู่นี่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นออฟฟิศนะคะ เปรี้ยวก็เลยเอาผ้าไปซักอยู่บ้าน แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟปีนี้แพงกว่าปีที่แล้วสองเท่าค่ะท่านผู้ชม สองสามเท่านะคะ จากเมื่อก่อนเปรี้ยวสามารถซักผ้าได้มื้อเว้นมื้อจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเปรี้ยวก็ลุกขึ้นมาตอน 4 ทุ่มเที่ยงคืนอิหยังจั่งซี้นะคะ บัดนี้บ่ได้ค่ะ ต้องซักถูกสุดอาทิตย์นี้นะคะท่านผู้ชม เปรี้ยวบ่ได้ซักผ้ามาอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็อาทิตย์นี้เปรี้ยวเพิ่งจะได้ซักเนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารแล้วเนาะค่ะ คือแบบรอเป็นอาทิตย์นะคะ กว่าค่าน้ำค่าไฟจะถูก วันนี้ผ้าก็จะค่อนข้าง ค่าน้ำค่าไฟถูก เปรี้ยวก็จะซักจั่งซี้นะคะ อันใดรู้ได้จั่งใดว่าแพงกับถูก เดี๋ยวเปรี้ยวจะเอาให้ลงให้เบิ่งนะคะ เมื่อก่อนจะอยู่ที่แบบ 40 สตังค์ 50 สตังค์ 60 สตังค์นะคะ สลึงค่ะ นั่นล่ะค่ะ บัดนี้ 8 โครเนอร์จั่งซี้นะแม่ค่ะท่านผู้ชม อาบน้ำแต่ละเทื่อก็ประมาณ 5 โครเนอร์จั่งซี้นะคะ สระผมอาจจะเป็น 6 7 หรือว่า 10 โครเนอร์ คือเล่าให้ฟังนะคะ เล่าสู่ฟังนะคะ ถ้าค่าน้ำค่าไฟขึ้นแพง มันก็จะมีผลหลายสิ่งหลายอย่างตามมาจั่งซี้นะคะ ค่าอาหารการกินก็แพง เฮาก็พอประหยัดได้แม่นบ่คะ เฮาเฮ็ดกับข้าวกินเอง แต่ค่าน้ำค่าไฟ เฮาต้องซักผ้า เฮาต้องล้างถ้วยล้างจาน แล้วเมืองหนาวนะคะ มันต้องใช้ไฟแฮง แล้วมันก็ต้องใช้ความอุ่น แล้วก็ บ่ว่าจะเป็นชาร์จโทรศัพท์ บ่ว่าจะเป็นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แพงแฮง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเสียภาษี เสียภาษีค่อนข้างแพง อิหยังที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวลดต้นทุนหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างเลยค่ะ เพื่อความอยู่รอดนะคะ หม่องเฮ็ดงานเปรี้ยวเนี่ยค่ะ เปรี้ยวก็เฮ็ดงานผู้เดียวนะคะ เปรี้ยวก็แบ่ง เปรี้ยวเฮ็ดงานผู้เดียว เปรี้ยวก็แบ่งเวลาเอานะคะ มื้อนี้โชคดีแน่ ตื่นแต่เช้า ตี 3 ครึ่ง ก็หากินกาแฟ เฮ็ดธุระส่วนตัว แล้วก็ซักผ้า รีดผ้านะคะ แล้วก็เตรียมอาหารเช้าให้พ่อบ้าน แล้วก็ห่อกับข้าวมากินอยู่หม่องเฮ็ดงาน มื้อนี้เปรี้ยวกินข้าวกับแจ่วปลาแดกอยู่หม่องเฮ็ดงาน กับไข่ทอดนะคะ เบิ่งลูกค้าเข้ามานี่ สิเหม็นกลิ่นปลาแดกเปรี้ยวบ่ <laughs> นั่นล่ะค่ะ นี่คือชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ ก็บ่ได้มีอิหยังเลิศเลอเพอร์เฟกต์ดอก ก็พยายามปรับจูนนะคะ เพื่อที่จะให้อยู่ได้จั่งซี้นะคะ ช่วงนี้เปรี้ยวก็บ่ค่อยได้มีเวลาเข้าไปในยูทูบปานใด แล้วก็บ่ค่อยได้ตอบข้อความ คาแต่ยากค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ กลับมา เปรี้ยวก็มีงานสะสมนะแม่ค่ะ ปานนั้นยังบ่ตอบข้อความลูกค้าทันอยู่ ลูกค้าก็โทรมาเมื่อวานบุกมาถึงร้าน เปิดประตูเข้ามา เปรี้ยวกำลังนวดลูกค้าอยู่ เอ้า เจ้าเข้ามาเฮ็ดหยังนี่ เปรี้ยวว่าจั่งซี้ ผมสิจองเวลา เอ้า จองก็โทรมา เปรี้ยวเลยว่าจั่งซี้ ออกไป ออกไป ลูกค้านอน ลูกค้ากำลังนอนหลับนี่ เปรี้ยวว่าจั่งซี้ ไล่ลูกค้าออกจากร้านท่านผู้ชม ลูกค้าคนหนึ่งนอนอยู่ ผู้หญิง แล้วบอกว่าบ่เป็นหยังดอกเปรี้ยว ฉันโอเค จั่งใดจั่งลืมล็อกประตู ลูกค้าย่างเทะเลอเทะเลอเข้ามา <laughs> เปรี้ยวก็ได้ โอ้ เป็นไปหลาย นั่นแหละค่ะ เปรี้ยวก็มาเล่าเม้ามอยให้ฟังเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพนะคะ เสียงเปรี้ยวก็บ่ค่อยมีปานใด เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย